งานสัมมนาคณะสงฆ์ภาคเหนือ ณ ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ ในท่ามกลางมหาสมาคมของพุทธบริษัทสี่ที่มารวมตัวกันจากทุกสารทิศ ปรากฏภาพอันงดงาม ทั้งคณะสงฆ์และสาธุชนทั่วภาคพื้นในเขตภาคเหนือ เพื่อสร้างมหากุศลใหญ่ครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยความปลื้มปิติยินดี ที่อุทิศแรงกายแรงใจเพื่อธำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาด้วยแรงศรัทธา สะท้อนให้เห็นถึงภาพความอบอุ่นและความเข้มแข็งของพระพุทธศาสนา โดยในภาคเช้าเป็นพิธีถวายกองทุนงานสัมมนาคณะสงฆ์เก้าจังหวัดภาคเหนือ โดยคณะเจ้าภาพผู้มีบุญได้พร้อมใจกันกล่าวคำถวายกองทุนปัจจัยและไทยธรรมต่างๆ เพื่อสนับสนุนการสัมมนาในครั้งนี้ให้สำเร็จตามความปรารถนา พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์นำรวมใจกล่าวสัมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พร ด้วยปรารถนาให้แสงแห่งธรรมสถิตมั่นเป็นแสงสว่าง ได้รินไหลไปสู่กัลยาณมิตรพร้อมคณะผู้มีบุญสร้างความปลื้มปีติใจในมหาทานบารมีเป็นอย่างยิ่ง ช่วงบ่ายเป็นพิธีเปิดงานสัมมนาอย่างเป็นทางการ โดยคณะสงฆ์ภาคเหนือทั้งเก้าจังหวัดได้แก่ เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน พะเยา แม่ฮ่องสอน นครสวรรค์ และสาธุชน พร้อมทั้งคณะเจ้าภาพ ได้เดินทางมาพร้อมเพรียงกัน ท่ามกลางบรรยากาศสายฝนโปรยปราย หลั่งรินดั่งน้ำมนต์ประพรมชโลมใจให้กับชาวพุทธที่มาร่วมงาน ในท่ามกลางมหาสมาคมแห่งนี้ กัลยาณมิตรสายพิน สุคันธา ประธานศูนย์กัลยาณมิตรล้านนา และผู้แทนคณะกรรมการจัดงานได้กล่าวต้อนรับ คณะพระสังฆาธิการด้วยความอบอุ่น พร้อมกันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเทพมังคลาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดท่าตอน เมตตาเป็นประธานในพิธี จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ถวายพานธูปเทียนแพสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ พระเดชพระคุณพระวชิรกิจโสพล เจ้าคณะอำเภอฮอด เจ้าอาวาสวัดบ้านขุน ผู้แทนคณะกรรมการจัดงานกล่าวรายงานต่อท่านประธานสงฆ์ตามลำดับ ช่วงสำคัญของงานสัมมนาคณะสงฆ์ในครั้งนี้ มีพระครูสมุธานิน ปุญญานันโท เป็นพระวิทยากรนำการสัมมนา
เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดก็จึงได้เกิดขึ้น ในแง่ เบิกบานในกุศลผลบุญ เกิดมิติทางพุทธศาสนาอันยิ่งใหญ่ เกิดกำลังใจ พระภิกษุก็ได้อานิสงส์ทางพระวินัย ญาติโยมก็ได้ทำบุญใหญ่คือมหากาลธาตุ
ปัจจุบันพระพุทธศาสนากำลังเผชิญกับความท้าทายที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของกระแสโลกตลอดเวลา จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่พุทธบริษัทสี่ต้องปรับตัวในการเปลี่ยนแปลงให้ทันต่อโลก และพร้อมใจกันฟื้นฟูพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โครงการทอดกฐินสามัคคี สามหมื่น วัดทั่วไทย เป็นบุญสำคัญที่เสริมสร้างความเข้มแข็ง ความสามัคคีในหมู่สงฆ์และชุมชนรอบวัดได้อย่างแท้จริง พร้อมกันนี้ได้เชิญชวนให้จัดบวชพระภิกษุใหม่ให้เกิดในช่วงเข้าพรรษาอย่างน้อยวัดละห้ารูป เพื่อเพิ่มจำนวนพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เป็นการสร้างศาสนทายาทรุ่นใหม่ เพราะพระสงฆ์จะทำหน้าที่เป็นเสมือนครูสอนศีลธรรม เป็นหลักวิชาชีวิตที่สำคัญ อันจะนำพาไปสู่ความสุขความสำเร็จได้อย่างงดงาม การสัมมนาครั้งนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่จะเป็นต้นบุญต้นแบบให้ทุกภาคส่วนนำไปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาได้อย่างยั่งยืน
ถ้าเป็นต้นไม้ก็เป็นเปลือก เป็นกระพี้ ที่จะเข้าไปถึงแก่นแท้ของพระศาสนา เราต้องเริ่มเริ่มต้นด้วยศาสนพิธี และเราจัด กิจกรรมต่างๆให้มันเกิดขึ้นในวัด ให้มากๆ ทำต่อเนื่อง
ความสำคัญของการสัมมนาในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีสำคัญที่คณะสงฆ์จะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิด เพื่อหาแนวทางในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับพระพุทธศาสนา และปลูกฝังให้เกิดขึ้นในใจพุทธศาสนิกชน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ให้ตระหนักถึงคุณค่า และตระหนักถึงพระธรรมคำสอนอันเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต พร้อมร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาไปพร้อมกัน ในช่วงท้ายงานสัมมนา มีพิธีถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ที่เดินทางมาจากทุกจังหวัดในภาคเหนือรวม เก้า จังหวัด โดยมีเจ้าภาพหลักได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ และเจ้าภาพร่วมอีก หกสิบ กว่าท่าน ถวายแด่พระมหาเถรานุเถระ พระสังฆาธิการที่เข้าร่วมสัมมนา
ถ้ารูปไหนคิดว่าเงินวัดเป็นของกูเนี่ย รูปนั้นจะได้สึกหาลาเพศ นะแต่ถ้าเงินกูเป็นของวัด อยู่ต่อ
จากนั้นพระเทพรัตนนายก เจ้าคณะจังหวัดลำพูน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริภุญชัย กล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พรแก่ผู้ร่วมงานทุกท่าน งานสัมมนาคณะสงฆ์ภาคเหนือในครั้งนี้ นับเป็นนิมิตหมายอันดีที่จะให้เกิดการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาอย่างเป็นรูปธรรม ผู้ร่วมสัมมนาสามารถนำข้อมูลจากงานสัมมนาไปใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันจะทำให้โลกเกิดความสงบร่มเย็นได้ เพราะความเจริญทางด้านจิตใจจะนำพาไปสู่สันติสุขได้ในที่สุด